สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะรับหน้าที่แปลไพ่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ Channel บ้านอาคมเนี่ย <laughs> เสียงคุ้นๆไม่ต้องตกใจนะครับพี่เข้มมีหลายช่องนะครับช่องนี้เนี่ยเราจะเป็น ช่องดูดวงนะครับเพราะพี่เข้มชอบดูดวงมาตั้งแต่เด็กชอบเปิดไพ่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบงานศิลปะที่ผ่านกระดาษชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะตอนเด็กก็ชอบเล่นชอบสะสมการ์ดเกมด้วยนะเออเอาการ์ดเกมมานั่งมานั่งมาเปิดดูว่างๆนะ มีเพื่อนเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ซื้อมาเปิดนะทุกวันนี้ก็ยังซื้อมาอยู่นะครับ ก็เลยนะใช้ประโยชน์จากความชอบตรงนี้นะครับมาดูดวงด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู topic ของเราวันนี้นะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นใคร เรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับที่คุณดึงดูดเข้ามานะครับ ดูซิว่าเป็นคนที่คุณชอบหรือเปล่านะหรือว่าไม่ชอบนะครับ เราจะไม่นึกถึงใครทั้งนั้นนะนึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นะครับ กองที่หนึ่งนะครับกองเรือกองที่สองคือกองม้ากองที่สามนะเป็นกองบิชอป ให้เพื่อนๆนะกดที่ time stamp รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนเลือกได้เลยนะครับถ้าคลิปไหนไม่มี time stamp ฝากทำ time stamp ให้พี่เข้มด้วยขอบคุณมากนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่หนึ่งเรามาสวัสดีชาวกองที่หนึ่งกันนะครับกองที่หนึ่งของเรานะครับคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้นะก็คือ topic ที่ว่า คนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเขาเป็นใครนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่อีออนนะครับ วิชาวกองนี้เนี่ย เหมือนเป็นคนที่มีการสะสมความรู้สะสม บุญสะสมบารมีมาตั้งแต่หลายภพหลายชาตินะครับ เออเป็นไพ่ที่แบบแทนพวก judgment อะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นใครที่เลือกกองนี้เนี่ยคุณจะมีความสามารถนะครับบางคนก็มีความสามารถมีพรสวรรค์ที่ติดตัวบางคนเนี่ยคือมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาหลายภพหลายชาตินะครับ เราจะมาดูกันสินะครับว่า คนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นใครก่อนอื่นขอดูพลังงานแม่เหล็กดึงดูดความรักของคุณก่อนนะครับ สองตัวตนของคุณที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักคุณมีดีอะไรนะครับที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามานะครับ Nine of Swords นะครับเก้าดาบโอ้ยเก้าดาบนี้เป็นลักษณะของไพ่ที่แบบค่อนข้างมีความน่ากลัวนะค่อนข้างมีแบบความเปรี้ยงปร้างนะครับ ความเศร้านะความทุกข์แล้วก็การกังวลมีความคิดมาก เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อดีด้านอื่นนะครับ King of King of Swords นะราชาถือดาบ Page of Pentacles ครับเด็กถือเหรียญแล้วก็ Queen of Wands ครับ ชาวกองนี้เป็นคนที่มีความฉลาดตัดสินใจเรื่องราวเฉพาะหน้าเก่งนะครับตัดสินใจเก่งแล้วก็เอาตัวรอดเก่งนะครับแต่ทีนี้หลายคนในที่นี้คือในชีวิตวัยเด็กของเราเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์วัยเด็กที่ค่อนข้างเลวร้ายค่อนข้างเจ็บปวดนะครับมี Nine of Swords อยู่นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณปลดปล่อยมันออกไปนะครับ คุณจะเหลือแต่ข้อดีนะ ซึ่งข้อดีเหล่านี้จริงๆมันก็เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดนั่นแหละมันทำให้คุณเอาตัวรอดนะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็น คนที่แบบจริงจังในการ ทำงานในการใช้ชีวิตนะครับเป็นคน realistic ค่อนข้างจะเป็นคน realistic ก็คือมองโลกตามความเป็นจริง นะครับแล้วก็มีความรู้อยู่ในหัวเยอะ Page of Pentacles ของสำรับนี้เนี่ยเขาอยู่ในห้องสมุดเห็นไหมเป็นเด็กถือเหรียญ ส่วน Queen of Wands ก็หมายถึง คนที่มีความรู้ ชาวกองนี้ก็มักจะมีความรู้นะแต่แต่คนอินดี้อินดี้นิดนึง จะเป็นคนอินดี้อินดี้นะครับจะไม่ใช่ จะไม่ใช่เป็นคนที่แบบต้อง ต้องตามคนอื่นต้องคล้อยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเอออาจจะเป็นคนที่แปลกอาจจะเป็นคนที่ฉีกนะครับ มีความฉีกมีความแปลกนะ แต่ก็รักอิสระนะครับเป็นคนที่ชอบให้อิสระกับตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเขาเป็นใครครับขอดูตัวตนของเขาหน่อยสิ Nine of Wands ครับเก้า เก้าไม้ราชินีถ้วยดูเขาอ่อนโยนนะคนนี้ Wheel of Fortune คุณดึงดูดคู่แท้เข้ามานะครับคนนี้มีพรสวรรค์นะครับ Ace of Pentacles มีพรสวรรค์นะครับเวลาใครอยู่ใกล้เขาอ่ะก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยอบอบอุ่น และก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยอ่อนโยนนะครับมีความอบอุ่นมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเหมือน เหมือนจะเจอปัญหาหรือปมปัญหาวัยเด็กแต่ตัวของเขาเนี่ยจะเปลี่ยน คือตัวเราเนี่ยจะเน้นเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อสู้กับโลกภายนอก เพื่อจัดการกับโลกภายนอกเพื่อหาเงินเพื่อ เขาเรียกอะไรหาเงินหาเงินเงินก็เป็นเรื่องโลกภายนอกเหมือนกันทำงานอย่างเงี้ยก็เป็นโลกภายนอกเหมือนกันแต่ในขณะที่ตัวเขาจะกลับเข้าไปนะครับค้นหาภายในจิตใจของเขาและตัวบุคคลทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความสามารถด้านความอ่อนโยน คือตัวเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากินนึกออกไหมตัวของเขาก็จะเน้นเรื่องของสร้างความอ่อนโยนแต่ความเป็นจริงแล้วอะมนุษย์สองคนเนี่ย ถ้าเราจะดึงดูดกันเข้ามาได้จริงๆอะ ตัวเขาเองก็คือ ต้องรู้เรื่องทางโลกบ้างนะไม่ใช่รู้ไม่ใช่รู้แค่เรื่องโลกภายในจิตใจโลกภายในนะครับส่วนตัวเราเองนอกจากรู้เรื่องโลกภายนอกแล้วเราเองก็ต้องเรียนรู้เรื่องโลกภายในแล้วมันจะดึงดูดกันง่ายมากเลยคู่นี้ยังไงก็เป็นคู่แท้อยู่แล้วเพราะลักษณะของ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การดึงดูดกันของ Soul Partner Soulmate Twin Flame อะไรพวกนี้คุณจะดึงดูดเข้ามานะครับคุณมีความมีความสามารถมีพรสวรรค์มากมาย นะครับ เรามาดูกันหน่อยสินะครับว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะชาวกองนี้กับตัวเขา Seven of Pentacles ครับเขาจะเข้ามาไหมเนี่ย Five of Pentacles ครับ ห้าเหรียญ Four of Wands เออจะเป็นลักษณะของคนที่แบบเข้ามาเนาะผ่านเพื่อนผ่านที่ผ่านที่ทำงาน ผ่านงานนะครับมี The Emperor เนี่ยก็เป็นลักษณะของการแบบเข้ามาผ่านงานนะครับ เข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะครับ คนประมาณนี้จะเข้ามา สรุปแล้วคุณจะได้คนที่อ่อนโยนนะครับ มีพรสวรรค์นะ ตัวเขาก็มีพรสวรรค์นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาง ทางโลกหรือโลกภายในก็ตาม โลกภายนอกหรือโลกภายในก็ตาม เขาจะมีพรสวรรค์นะครับ จัดการกับปัญหาต่างๆได้ เหมือนกับที่เราจัดการนี่แหละ แต่ตัวเราจะเน้นฟาดฟันกับปัญหาได้เก่งกว่า การจัดการปัญหาเก่งกว่า มีความเด็ดขาดสูงกว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ลองสังเกตดูว่าตัวคุณเป็นคนประมาณนี้ใช่ไหมอืม ซึ่ง มันเกิดจากแผลใจเนาะที่ผลักดันให้เราเป็นคนที่เก่งเบอร์นี้นะ แต่ตัวของเขาก็จะถูกแผลใจของเขาผลักดันเหมือนกันให้เป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้น มีความรู้ มีความรู้ทั้งคู่แหละ แต่ตัวเขาจะเน้นในเรื่องของแบบจิตใจอย่างเงี้ยมากกว่า มีพรสวรรค์และมีความอ่อนโยน เป็นคนที่เหมือนมีเซนส์ด้วยฝ่ายนู้นนะ ส่วนตัวของเรา เซนส์หรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าวิธีการแก้ปัญหาของเรามันจะออกมาจาก สิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมา มาจาก realistic มาจากโลกของความเป็นจริง โอเค ครบถ้วน เจอกันท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สอง กองที่สองของเราเป็นกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ คนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นขอดูอะไรเกี่ยวกับตัวคุณก่อนนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Victory นะ Victory เป็นลักษณะของคนที่สำเร็จนะครับ เหมือนคนนี้วิ่งเข้าเส้นชัยนะ หกไม้ของกองนี้เขาเปรียบเทียบเหมือนชัยชนะความสำเร็จนะครับ ชาวกองนี้มักจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับ ก่อนหน้านี้มีการประสบความสำเร็จมา มีคนคอย support มีคนคอยสนับสนุนนะครับ ตัวคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ตัวคุณมีผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมาย มีคนอยากสนับสนุนคุณนะครับ ขอส่องพลังงานของตัวคุณหน่อยสิครับ คุณเป็นใครครับ The Fool ครับ The Fool นี่เป็นลักษณะของคนที่แบบมีความเป็นเด็กนะ มีความสดใสร่าเริงนะครับ ไม่ค่อยกลัวอุปสรรคครับ Ten of Swords ครับ Three of Swords ไม่กลัวเจ็บด้วยบางที บางทีทำให้เราเนี่ย เดินเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราเจ็บปวดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ Nine of Cups ครับ เก้าถ้วย ลักษณะของชาวกองนี้ก็เลยเป็นคนที่ บางทีอ่ะ เออ เรา เราเองแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จก็จริง แต่ว่าในมุมบางมุมเราอาจจะพ่ายแพ้กับคนใกล้ตัว พ่ายแพ้กับคนภายนอก เช่น แพ้กับ แพ้กับ แพ้ทางให้กับคนที่แบบมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ย บางทีคนพวกนี้จะเข้ามานะ เออ บางทีมันดึงดูดมา แล้วพวกนี้เวลามันเห็นเราแบบ เออมันเห็นเราคุยกับพวกเดียวกับมันน่ะ มันก็จะเข้ามาต่อคิวต่อแถวกันเต็มไปหมดเลย เหมือนสัมภเวสีเลย ชาวกองเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงเพราะคุณมักจะแอบสอบ มักจะดึงดูด เอ่อเขาเรียกว่า ดึงดูดพลังลบได้ง่าย พอคุณมี พลังลบมีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะดึงดูด นะเออคุณจะแอบสอบนะครับแล้วก็เก็บกลับมาทุกข์กลับมาเครียด ในใจของคุณนะได้ง่าย นะให้ระวังจิตใจของเด็กน้อยเพราะบางทีมันล่องลอยแล้วมันชอบเผลอคิดไปเอง ชอบเผลอคิดด้วยด้วยตัวของมันเองอ่ะคือบางทีก็อาจจะไม่ได้คิดไปเองหรอกบางทีสถานการณ์เลวร้ายมันเกิดขึ้นจริงแหละแต่ว่า มันมันไม่จำเป็นต้องใช้สมองไปคิดเรื่องนี้มากขนาดนั้นไง ชาวกองนี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเจอเรื่องแบบนี้ตลอดเวลานะคุณยังมีเวลาให้พักผ่อนให้รีแลกซ์นะครับไพ่เก้าถ้วยของสำรับนี้เนี่ยเขาโคตร relax เลยนะครับ ดังนั้นให้ใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับแบ่งเวลาของคุณให้ หันกลับมานะครับให้ให้เห็นคุณค่าของการรักตัวเองของการ relax และที่สำคัญคือโฟกัสในเรื่องที่เราเคยทำสำเร็จมาก่อนแล้ว เรื่องนั้นจะดีไม่ดีคนจะชอบไม่ชอบไม่สำคัญ มีค่าในสายตาใครหรือไม่ไม่สำคัญแต่มันจะต้องมีค่าเพียงพอในสายตาของคุณของตัวของคุณนะครับชัยชนะสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำได้อย่างสำเร็จเนี่ย มันจะต้องมีค่ามากพอในสายตาของคุณ นะครับ เรามาดูกันซิว่าคนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต อ๋อเราก็ต้องระวังพฤติกรรมอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะ ต้องระวังตรงนี้นะครับ Three of Wands ครับสามไม้ Nine of Swords ครับเก้าดาบ Eight of Pentacles ครับ แปดเหรียญ แล้วก็ The Emperor ครับโอ้เป็นไพ่จักรพรรดินะ คนคนนั้นนะเหมือนเขามีการผ่านวิกฤตอะไรในชีวิตมาแล้วนะเป็นคนที่มีแผลใจหนักแล้วก็ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยเก้า เก้าดาบเขามักจะเป็นคนที่มองหาความสำเร็จนะครับมองอนาคตมองความก้าวหน้าให้กับชีวิตของตัวเองนะครับ Eight of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะของไพ่แปด แปดเหรียญน่ะ แปดเหรียญของเขาเนี่ย เขาเป็นคนขยันนะทำงานเดิมๆโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยงานเดิมๆซ้ำๆซากๆของเขานั่นแหละนะครับ ก็เนี่ยเป็นความเก่งของตัวเขานะครับ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ตัวของเขาอ่ะเป็น เป็นเป็นเจ้าของกิจการอ่ะหรือไม่ก็เป็นพวกแบบ พวกเจ้าคนนายคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เขามีความสามารถนะครับในการดูแลงาน นะดูแลงานดูแลอะไรต่างๆ แต่เป็นคนจริงจังนะครับเป็นคนจริงจังเด็ดขาด ตัวของเขามักไม่ค่อยอ่อนโยนนะ พอมีไพ่ Emperor นะมีไพ่เก้าดาบอีกมักไม่ค่อยอ่อนโยน แต่แต่เก่งเก่งในเรื่องการทำงานเป็นคนบากบั่น เขาจะเข้ามายังไงเข้ามาในลักษณะไหนเนี่ย The Moon นะครับ Knight of Pentacles Knight of Swords แล้วก็ Ace of Cups โอ้เขาจะเข้ามาพิชิตใจเรา เหมือนจะเข้ามาจีบอะแต่การจีบของเขาอาจจะดูไม่ค่อยมีชั้นเชิงมากนัก มันมันดูไม่เหมือนการจีบแบบมีชั้นมีเชิงอะนะบางคนอาจจะมาบอกรักตรงๆด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็เป็นเป็นไปได้ด้วยดีนะเออเพราะว่าเวลาที่เราคุยกับเขาอะมันจะเหมือนกับเป็น puppy love แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้มันขึ้นไพ่มาเป็นห้าถ้วย อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีอะไรบ้างที่แบบมันไม่โดนใจกัน อ๋อ ตอนแรกๆเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกถูกชะตาเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่มีความละมุนเลยอะเออเขาไม่มีความ soft ต่อใจเลยอะนะ แต่หน้าที่การเงินการงานของเขาจะค่อนข้างเก่งนะครับ จะไปทางนั้น Three of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่สามเหรียญนะครับ ลักษณะของไพ่สามเหรียญเนี่ยก็คือคนที่ ก็เรียกว่าเป็น เป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาคนอื่นได้ อาจจะมีการเข้ามาพูดคุยกับเราในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการทำงานนะครับ และตอนที่คุยเนี่ยมันจะดูดดื่มนะ มันจะแบบมันจะอินกัน เออ เพราะเราจะเห็นว่าเออในมุมในมุมการงานอะที่เขาทำได้แล้วเขาทำได้ดีอะแล้วเขาเอามาแบ่งปันกับเราเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้รับการปกป้องนะครับ เราเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออคนนี้มีความอ่อนโยนอยู่ในมุมนี้ เราจะมองเห็นเขาอยู่ในมุมนั้นนะครับ แต่ตัวตนจริงๆของเขาพี่แค่ต้องเตือนนิดนึงว่าเขาไม่ได้เป็นคนหวานเท่าไหร่นะ เพราะมีไพ่ราชาออกมาค่อนข้างเยอะ <laughs> เนาะ เออมีความมัสคิวลินสูง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็จะถูกดึงดูด คุณจะดึงดูดผู้หญิงที่มีความแบบความเป็นมัสคิวลินสูงอะ มัสคิวลินก็คือความเป็นความเป็นชายสูง ตรงนี้นะครับ โอเค เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะ สวัสดีด้วยครับสวัสดี สวัสดีชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ คนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องพลังงานของเขากันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ห้าเหรียญนะครับ ลักษณะของไพ่ห้าเหรียญคือ worry นะครับ เอ่อ ไพ่ใบนี้นี่เขาบอกว่ากังวลเนาะ ชาวกองนี้มักจะเป็นคนที่แบบมีการวางแผนชีวิตนะที่แบบรอบคอบ เพราะว่ามีความกังวลอยู่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความกังวลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ มันทำให้มนุษย์เนี่ยมีความอยู่รอดมาจนจนเป็นเราทุกวันนี้ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความกังวลเลยใช่ไหมในยุคหินอะไรเงี้ยเราก็จะโดนพวกเสือพวกอะไรอะพวกสัตว์สัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายทั้งหลายเนี่ยกินแล้วมนุษย์เป็นสัตว์ที่อ่อนแอมากเลยนะครับ แต่ในที่สุดเราได้ความกังวลติดตัวมา <laughs> ซึ่งมันเป็นผลดีและเป็นผลเสียก็ไม่รู้เนาะ ชาวกองนี้ก็เลยมักจะมีแบบจิตที่แบบ กังวลอยู่เสมอๆแต่ชอบไขว่คว้านะชอบคิดเรื่องเงินอะไรเงี้ยชอบคิดเรื่องเงินกับเรื่องสุขภาพนะครับ เรามาดูกันซิว่ามีอะไรอื่นๆที่ชาวกองนี้ไพ่อยากบอกอีกบ้างเกี่ยวกับตัวคุณนะครับแม่เหล็กดึงดูดความรักของคุณนะครับคุณเป็นใครเป็นคนยังไง มีอะไรที่จะ ดึงดูดความรักเข้ามาเป็นคุณสมบัติของตัวคุณบ้าง Two of Cups ครับสองถ้วยครับ Ace of Cups ครับหนึ่งถ้วย Ace of Swords ครับหนึ่งดาบมีไพ่เลขหนึ่งสองใบและ Nine of Pentacles ครับเป็นลักษณะของอัศวินถือเหรียญนะครับชาวกองนี้เนี่ย นะไม่ได้มาแค่ความกังวลอย่างเดียวนะ มาในลักษณะของคนที่กล้าริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับหนึ่งถ้วยเป็นความเมตตานะครับแล้วก็หนึ่งดาบเป็นความชัดเจนเจนจัดเห็นตรงนะครับเป็นคนตรงเป็นคนจริงคนหนึ่ง King of Pentacles บอกบอกว่าชาวกองนี้ค่อนข้างมีฐานะพอสมควรนะ แล้วก็มี connection ที่ดีนะครับผ่านสองถ้วยเสน่ห์ของเราอ่ะมักจะปรากฏขึ้นมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับ Two of Cups เป็นเป็นไพ่ของการสื่อสารของการสนทนา ตัวคุณมีเสน่ห์เมื่อตัวคุณมีการสนทนาอย่างเรื่อยๆมีการสนทนากับใครสักคนหนึ่ง อย่างต่อเนื่องนะครับ กับคนอื่นก็ได้นะกับใครก็ได้ที่คุณได้ได้มีการสนทนา นะครับอยากให้ตัวคุณมีการสนทนากับคนอื่นมากกว่านี้นะครับมีอะไรที่เป็นปมที่เป็นอะไรที่ขัดขวางคุณอยู่นะครับ เอาสิ่งนั้นออกไปนะครับเพราะว่าตัวคุณนะเป็นคนที่แบบคู่ควร ถ้ามีไพ่สองถ้วยแล้วยังไงคุณคุยกับคนอื่นคุณก็จะดึงดูดนะครับเขาก็จะเห็นความเมตตาของคุณและเห็นความเด็ดขาดคือเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ยังมี boundary อยู่ boundary ก็คือมีการขีดเส้นมีเส้นกั้น มีมีขอบเขตระหว่างตัวเรากับคนอื่น อ่ะอย่างใครแบบจะมาล้ำเส้นขอบเขตตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่ยอมนะเราก็จะมีการพูดมีการสื่อสารมีการกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปโดยทางตรงทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเขาเป็นใครครับ Page of Cups ครับเด็กถือถ้วย Nine of Pentacles ครับ เก้าเหรียญ Justice ครับ แล้วก็ Ace of Wands ครับ มีไพ่เลขหนึ่งอีกแล้วนะครับ คนนี้เป็นคนที่มีเป็นพลังงานใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มจะมีอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากันหรืออย่างน้อยเป็นคนที่มีพลังงานเด็กนะ ตอนเป็นเด็กเขาคงเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนะครับเป็นคนที่ชอบสะสมของ มีฐานะค่อนข้างมีฐานะแล้วก็เป็นคนที่อินอยู่กับเรื่องพวกกฎหมายความเท่าเทียมความยุติธรรม นะความรักที่มันมันเท่าเทียมกันนะครับดังนั้นคนนี้ ถ้าคุณคุยกับเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการใส่ก่อน แล้วดูว่าเขามีการใส่คืนไหมนะครับ ดูซิว่ามีใครมีการเวลาที่เราใส่ไปแล้วเขาใส่คืนกับเราบ้าง คนประเภทนี้นะเขาก็จะชอบเรานะครับ มีความกล้าริเริ่มสร้างสรรค์มี passion โดยเวลาที่เขาทำงานทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมี passion สูงเลย เขาจะมี passion เยอะเลยนะครับ กับอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่เขาทำอ่ะ ลองสังเกตดูว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างเสน่ห์ให้เขาด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ตาม topic ของเราเนาะ ว่าเออคนดีๆเนี่ยเราดูไปแล้ว คนประมาณนี้เนาะ แล้วเขาจะออก action อะไรต่อนะ จะได้รู้ว่าเป็นเขาหรือเปล่า Ten of Wands Hangman Six of Swords King King of Wands ไม่ใช่ King นะ เป็น Knight Knight of Wands จะมีการเข้ามานะ เพราะเขาได้เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็มองว่าตัวเรากับเขาเนี่ยมีสถานะที่แบบมันใกล้เคียงกัน แล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ย เออจะมีการผูก ผูกความสัมพันธ์ จะมีการผูกความสัมพันธ์ ถ้าบางคนเนี่ยกำลังกังวล กับการมีคนรัก คือมีคนที่เรามอง มีคนที่เราหมายตาอยู่แล้วอะ คนคนนั้นเขาจะมีแนวโน้มสูงเลยนะครับ ที่เขาจะเดินเข้ามานะครับ จะเดินเข้ามา เราต้องระวังอะไรไหม Five Five of Swords Seven of Swords ต้องระวังนิดนึงว่าเราอาจจะผลักเขาออกนะ ช่วงแรกของความสัมพันธ์น่ะ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็ว มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบเข้ามาปุ๊บเป็นแฟนกันเลยนะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงที่แบบเราทำความรู้จักกันก่อน ยังไม่ต้องมี commitment ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วค่อยๆส่องกันไปส่องกันมา ค่อยๆมีการเติมอะไรให้กัน และความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตขึ้น นะ แต่ว่าอย่าไปแบบอย่าไปพีพาม อย่าไปบอกรักเลยทันทีนะ เพราะว่าเออเขาจะกระโดดกระเด้งหนีออกไปกันหมดนะ ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็เหมือนกันนะ ถ้าเขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ย เออแบบอยู่ดีๆมามาบอกเหมือนมาบอกชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะบอกแล้วว่าเออยังไม่พร้อม แต่เราก็สามารถเพิ่มในด้านอื่นๆ เติมในด้านอื่นๆ ไปในฐานะเพื่อน แต่ก็ให้บรรยากาศพิเศษแบบแฟนอย่างเงี้ย เออคนจะพิชิตใจคนได้นะครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ เจอกันที่ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันดีกว่านะครับ topic ของเราวันนี้คือคนดีๆที่ตัวคุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นใคร พลังงานที่เป็นพลังงานโดยรวมนะครับ เป็นการ random นะครับ เหมือนคลิป random เนาะ เหมือนคลิป collective ด้วยนะครับ นี่คือไพ่สามไม้นะครับ เป็นลักษณะของ เอ่อ เป็นลักษณะของคนที่ รวดเร็วในการทำงานนะครับ มีวิสัยทัศน์ในการทำงาน แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน เพราะว่าสามไม้ของสำรับนี้เนี่ย เขาจะเป็นสัญลักษณ์ของ รถ รถดับเพลิงอะ ช่วยคนแบบทันทีทันใดเป็นคนรวดเร็วด้วยนะครับ คุณจะดึงดูดพลังงานแบบนี้เข้ามานะ แต่คุณชอบไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ผิดนะครับ ไม่ว่ากัน และให้เราเลือกคนที่ชอบเก็บไว้ในชีวิตก็พอ โอเค เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับขอบคุณมากมายนะครับช่องทางการสนับสนุนช่องของเรามีการกดปุ่ม Super Thanks มีการสมัครสมาชิกช่องดูดวงส่วนตัวหลังไมค์หรือแม้กระทั่งขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักเข้ามานัดเวลากับพี่เข้มสักหน่อยนะเออ แล้วก็เดี๋ยวมาตกลงกันว่าเออจะเป็นวันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามานัดเวลากันก่อนนะ แล้วก็ การสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินคือการ Subscribe ไลค์แชร์นะครับพี่เข้มมีหลายช่องเลยนะครับที่นี่คือบ้านอาคมพี่เข้มมีอู่ซ่อมความรักด้วยนะที่จะรับหน้าที่ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบ channel แนวไหนก็กดติดตาม channel แนวนั้นและรับชมพี่เข้มในทุกคลิปก็จะขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องในเครือพี่เข้มนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ